แน่นอนท่านพี่น้องครับชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของเราและมันสัญญาและมันบอกกับอัลลอฮ์บอกว่ามันนั้นจะหลอกลวงลูกหลานอาดัมให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไปอยู่กับมันในนรกพี่น้องครับวิธีการของชัยฏอนนั้นมีมากมายหนึ่งในนั้นมันพยายามที่จะล่อลวงพวกเราบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาผู้ที่เป็นมุสลิมนั้นให้หันเหออกจากแนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับเรามาดูถึงความพยายามของชัยฏอนหะดีษบทนี้นะครับบันทึกโดยอบูมูซาอัชอารีนะครับอยู่ในหนังสือของ ซอฮีฮ์อิบนุอิบบานบอกว่า อิดาอัสบะฮะอิบลิสบัสซาจุนูดะฮูนะครับทุกตอนเช้าเนี่ยนะครับอิบลิสเนี่ยจะส่งบรรดาลูกสมุนของมันก็คือชัยฏอนเนี่ยนะครับเป็นสหายของมันเนี่ยฟยากูลนะครับและบอกกับบรรดาสมุนของมันบอกว่ามันอัฎลลันเยามามุสลิมันอัลบัสตุฮูอัตตาจ ใครก็ตามที่ล่อลวงมุสลิมคนหนึ่งให้หลงทางในวันเนี้ยนะครับคนคนนั้นเนี่ยฉันเนี่ยจะสวมมงกุฎให้กับเขานะครับหมายถึงว่าจะสวมมงกุฎให้กับชัยฏอนตัวนั้นที่พยายามล่อลวงลูกหลานอาดัมมุสลิมคนนั้นให้หลงทาง นะครับปรากฏว่า มันก็ออกไปนะครับชัยฏอนตัวหนึ่งบอกว่าฉันเนี่ยนะครับพยายามล่อลวงจนกระทั่งว่าให้ คู่บ่าวสาวคู่หนึ่งเนี่ย นะครับหย่ากัน นะครับแล้วอิบลิสก็บอกว่า แล้วอิบลิสก็บอกว่าไอ้สิ่งที่เจ้าทำมานั้นไอ้คนคนนี้มันไปแต่งกับคนอื่นนะครับแล้วชัยฏอนอีกตัวหนึ่งก็บอกว่าฉันเนี่ยยังคงหลอกล่อผู้ชายคนหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเนรคุณต่อพ่อแม่ของเขาอิบลิสก็บอกว่าไม่เลยเขากลับไปทำดีเหมือนเดิมก็หมายถึงว่าเคยทรยศต่อพ่อแม่แต่ว่าผู้ชายคนนี้อาจจะสำนึกผิดได้แล้วก็กลับไปทำดีกับพ่อแม่เหมือนเดิม อีกคนคนหนึ่งเขาก็บอกว่าชัยฏอนเนี่ยบอกว่า ฉันยังคงอยู่กับผู้ชายคนนี้จนกว่าเขานั้นจะทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอ อิบลิสได้ยินคำพูดของลูกสมุนตัวนี้มันก็บอกว่าอันตะอันตะ มาเลยครับเข้ามาใกล้ๆเลย นะครับ ชัยฏอนอีกตัวหนึ่งบอกว่าฉันจะยังคงอยู่กับคนคนนี้จนกว่าเขาจะทำซีนาฉันจะอยู่กับเขาคนนี้จนกว่าฉันเนี่ย สามารถที่จะทำให้คนคนหนึ่งฆ่าอีกคนหนึ่งได้นะครับ พอเป็นเช่นนั้นแล้วพี่น้องครับ เหมือนกับว่าอิบลิสนั้นก็พอใจนะครับและบอกว่าอันตะอันตะวะยุนบิซูฮุตตาจมาเลยนะครับฉันจะสวมมงกุฎให้กับเขานี่แหละครับพี่น้องวิธีการล่อลวงของอิบลิสวิธีการล่อลวงของชัยฏอนและทุกๆเช้านะครับเราก็จะต้องถูกกระซิบกระซาบในสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นยกเว้นคนที่มีอีหม่านที่ศรัทธาเท่านั้นที่พวกเขาเหล่านั้นจะรอดพ้นจากการถูกล่อลวงของชัยฏอนนะครับชัยฏอนนั้นพยายามที่จะล่อลวงเราทุกๆวันและหลายๆวิธีการด้วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่มันนั้นพยายามที่จะล่อลวงลูกหลานอาดัมให้รอดให้ไปอยู่กับมันในไฟนรกให้มากที่สุด